สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะ มาแล้วมาแล้วพูดอะ ยิ้มแป้แว่ยิ้มแป้แว่ วันนี้ได้ย้ายที่ผูกนะคะ เพราะว่าเอ่อเหล็กที่เคยผูกหักนะคะ อันเหล็กมันหน่อยนะคะ สร้างเหยียบเนรถเลนเหยียบเนนะคะมันก็หักนะคะ ได้เปลี่ยนที่ผูกใหม่นะคะวันนี้ เฮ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 เลยบ่มีเสาเสาถูจอยเสาประจำตำแหน่ง เสาประจำตำแหน่งบ่ได้ถูจอยนะคะ เฮ้ เวลาอาบน้ำมามักถูเสาเลย โอ้หน้าด่างมืด มาข้าวเดียวถูเสาจนมุนอกโลกหมดเลย เฮ้เฮ้ กล้วยนะคะกล้วยโอ้ยกล้วยจากคุณพี่เบญจพรนะคะสองหวีแล้วก็ย่ามัดหนึ่งนะคะส่วนย่าเราให้กินไปแล้วนะคะตั้งแต่พี่ปีมาถึงนะคะขอบคุณค่ะกันเร็ว เร็วเร็วเร็ว ใจสวยกันนี่หิวป่ะนี่ เอาเอาเอาจ้ากันเร็ว ใจสวยบ่อยากติกล้วยอ่ะ มื้อนี้คือเป็นจังสั่น จ้าก่อน กินบักนัดอยู่ค่ะกินบักนัดอยู่ เออแซ่บบักนัดอยู่ หาใจสวย เสียงมันนาน อ่ะเอาขอขอกวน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 ได้แล้ว เออเออเออให้ไฟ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 เออ อ่ะ นะคะ โอ้หวีหนึ่งคำหนึ่งเลย แป๊บเดียวเลยนะคะ จัดเต็มไปเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เบญจพรวันนี้ก็วันพระด้วยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ สาธุสาธุค่ะ หมดยัง อันนี้อีกวีหนึ่งอะ เสียงนาน เอ๊ะหวานก็นี่ได้ปะ หวานก็นี่ได้ปะ กวัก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 อ่ะฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนกันเร็วๆฮอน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 ลาฮอนลาฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนบอฮอนบอฮอนเอา เอาบอฮอนก็เอาไป เบอร์ถ้ายืนกิน อ่าอยู่ไก่บ่ได้นะคะพี่ฟ้าเดี๋ยวพี่ฟ้าที่ฟาดก้อนดินใส่ <laughs> แซ่บบ่มึงแก้มยำตุยตุยตุยเลย แดดออกแล้วนะแต่แดดไม่แรงนะคะ ทางพุ่นเป็นจังใดแน่เนาะค่ะบรรยากาศครึมคือทางนี้บ่ทางนี้ ครึมๆอยู่ค่ะแดดแน่บดแน่นะคะ แต่บรรยากาศดีนะคะไม่ร้อนไม่ร้อนค่ะ แดดแดดบดบดนะคะ มาได้ละเสาร์อาทิตย์สาวอุ่มมาพี่ปีสิไปผูกปองใดล่ะ เล็กหักล่ะ เล็กมันหน่อย เออเบิ่งทางผุนค่ะมืด มืดเออคือเลยค่ะผุนทางผุน เด็กๆก็มาเหมือนเดิมนะคะขาดเฉพาะสาวอุ้มนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็ไปปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แลนนะคะสำหรับ กล้วยนะคะมาให้โอ้บ่แม่นกล้วยอ้อยจากบ้านสาวอุ้มนะคะมาให้ ลูกสาวนะคะแล้วก็ อีก อีกสองมัด แม่ขายเพิ่นมาของผู้ใดโนของเมลี่บ่หรือของไผโน ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่ๆ ที่รักและเอ็นดูนะคะครอบครัวพังปีใหม่ด้วยจ้ะเด้อก็ขอให้รักแบบนี้ไปนานๆนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ว่าละตัวพี่ฟ้า พี่ฟ้าบอกหิวแล้ว จังน้อยก็แดดบดล่ะค่ะเพราะว่าขี้ฟ้าหนาแห้งมื้อนี้ ไปใส่อาบน้ำเตะ ฮะ ฮะ ปล่อยออกอีกจังหน่อย สั่นแห้ง ปล่อยยาวแห้งบ่ได้เด้อค่ะนี่ถึงกันก็เลิบ เดี๋ยวเลิบสิถอนผมให้ ย้อนไปหาไส้เลิบจังหน่อยก่อนพอได้หยอกกัน <laughs> นี่แต่คนแอวเงาๆเนาะ แอวยาวมือยาวถึงกันเนาะเอา ไปหยอกกันเบิ่งจังหน่อยเบิ่งค้ำคิงกันจังหน่อยแน่บ่ได้ค้ำคิงกันดนแล้วก็ใจเลิบเนี่ย ไปฝากหอบดินอีกแล้วหนีมาพ่อเต็ม มันบ่ได้ฟังโตเด้โตเห็นบ่พุ่น หลังคาเพิ่นสิบุ่มหมดแล้ว โยนให้แน่หญ้าหมดยามใดก็ฟาดดินยามนั้นเลย เคยได้กินเด้หมดปึ๊บโยนให้กินกับหมดก็ฟาดดินเลยตัว จ้าจ้าเขาว่า <laughs> เพิ่นแนมเห็นหญ้าเนาะสับปะรดอยู่ข้างหน้ากองบักใหญ่เนาะพี่ฟ้าว่า อืม อยู่ไกลข้างเสบียงโอ้พ่อน้องมานั่งเฝ้าลูกสาวเลยว่ะ คักบ่บัดนี้ ชนะติเนาะหมดยามใดก็โยนหมดยามใดก็โยนหลังคาเขาก็บุ่มหมดตัว เด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กตาสมบูรณ์ สงสัยอยู่เหรอคะนี่มื้อนี้ได้แต่เช้าเลยเด็กตาสมบูรณ์เต้นแต่เช้าพุ่นเนาะ อ้อเมื่อคืนควายผู้ใดหลุดควายหึงัว แล่น ฮะ อ้องัวติ เออแล่นมาสั่นเมื่อคืนเสียงบุบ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 มา แล่นมานำทางเลยไปหอดปองใดบุ ติ บักลายเลยติ เออหูเมียมาเอ้าแม่นอีหยังวะเสียงบุบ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 มา เสียงกระมงเพิ่นดังบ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 งแล่น งัวออกจากคอกเมื่อคืนนะกลางดึกจักว่างัวไผบุ แล่นเข้ามาในนี่ล่ะค่ะในศูนย์เฮานี่ล่ะ จักว่าไปอยู่แปลงหญ้าไผบุ <laughs> แปลงหญ้าผู้ใดก็ไปเบิ่งเอาเองเด้อยามเช้า <laughs> กินแล้วใส่ปุ๋ยไว้ให้พร้อม งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บ๊ายบายจ้ายืนกินหญ้าชิวๆค่ะ